เอ้าสวัสดีค่ะพบกับช่องออรักกันนะคะคือวันนี้เป็นวันเกิดออนะฮะ วันเกิดออนี่คือเจ้าของวันเกิดแล้วก็ เราซื้อเค้กมาแล้วนะคะ สั่งเค้กอันหนึ่งกินที่บ้านย่าแล้วเหลือ เค้กอีกสองอันนะคะ แล้วก็การกินเนื้อย่างอยู่นะคะ
วันนี้ไปไหนมาบ้าง
วันนี้ก็ไปวัดแล้วก็ไปซื้อเค้ก แล้วก็ ไปบ้านย่าแล้วก็ไปกินเค้กที่บ้านย่า
ตอนเช้าไปไหนมาก่อน
ก็ไปวัดเลย แล้วก็
วัดอะไร
ก็สารลอย นะคะแล้วก็ อืม
ไปทำอะไรที่วัดบ้าง
ก็ไปไหว้พระแล้วก็ไปป้อนอาหารปลา แล้วก็ ไปไหว้พระ แล้วก็ เดินถ่ายรูปตรงแถวแถววัดนะคะ แล้วก็ ป้อนย่าบัว เด็กควายอ่ะ นี่เลยเจ้าของวันเกิดคืออแล้วก็ นี่ใส่เสื้อสีชมพูคือแม่เรานะคะ ชื่อว่าแม่แจงนะคะเค้กเนี่ยทุกคนกินได้เต็มที่เลยค่ะเพราะเค้กมีสองอันนะคะ ก็ ไป ตอนที่เรากำลังจะเป่าเค้ก ตอนนี้เราก็จะมาถึงเวลาที่เราจะมาเป่าเค้กกันแล้วค่ะ นี่คือเค้ก เค้กสไปเดอร์แมนน่ะ นี่ดูดูดูแต่เค้กมันเปื้อนไปนิดนึงแล้วนะคะมีเค้กอันนี้ด้วยสไปเดอร์แมน
ว้าว
ก็เดี๋ยวเราถึงใกล้เวลาที่
โอ้โห
เราจะต้องเป่า
อ๋ออย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะครับแป๊บหนึ่งรอรอก่อนครับเดี๋ยวมันจะอันอย่าพึ่ง เดี๋ยวแม่ทำให้
เอาสีฟ้าก่อน
อ่าปากก่อนครับ
เดี๋ยวพี่จะตัดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเลอะอย่าอย่าพึ่งครับ
อ๋อสี่ขวบ
อ๋ออ๋อขยับออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะโดนเค้กเนี่ย
ไม่ได้
โอ้ย
เอานี่มา เอานี่มา
ดูจะจุด
Happy birthday
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับใจเย็นครับ
ตรงนี้เหมือนคล้ายๆรูปหัวใจอ่ะ
อ๋อนั่งอ๋อนั่งลงจะได้รอ
เฮ้ย
รอร้องเพลง ร้องเพลง ครับ ลิงก็ร้องเพลงใช่ไหม
Happy birthday
เดี๋ยว
Happy birthday to you.
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
Happy
เอานับหนึ่งถึงสามก่อน
เดี๋ยวให้แม่ถ่ายก่อน
birthday Happy birthday to
อ่ะ
Happy
Happy birthday.
Nope.
Happy birthday
Happy
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday.
ไม่เอาไม่ได้
ขอให้
เป็นเด็กดีของ
มาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยายนะ
ยก
ขอให้อาเจอแต่สิ่งดี
ยกขึ้นหัวก่อน เอาแม่ยกขึ้นอ
เออคิดสิ่งสิ่งดีๆ
แม่ยกให้อ
อออธิษฐานวันเกิดนะ
อธิษฐาน ออธิษฐานลูก
ให้ออมีความสุขมากๆเป็นเด็กดี
ขอให้อาเรียนเก่งๆ
โอ้ หนูเดี๋ยวหนูค่อย
มาตัดเค้กตัดก่อน
ให้น้องตัดก่อนมันเกิดน้อง
ออตัด ตัดแบบไหนดีมันจะโดนหัวสไปเดอร์แมนหรือเปล่า มันจะโดนหัวสไปเดอร์แมนอ่ะ เราต้องตัดแบบไหนดี
ตัดเลย ตัดเลย มันตัดเลย
ตัดแบบนี้ใช่ไหมออ
รอตัดเค้กนาน
อ่าหนึ่งสองสามอ่าออกัสตัดเค้กแล้วโอ้โห
โอ้
เค้กที่น่ากินมากอันนี้ของพี่อัน
เฮ้
อ่ะออกัสให้พี่อัน
อันนี้ของ
รู้แล้ว
อ๋อ อ๋อให้พี่อัน
อ๋อให้พี่อันลูก
ให้ให้
ให้พี่อันให้คนนี้
อ๋อยกให้พี่อัน
เราจะเอาไปวัน
ให้พี่อันกับ
ครับครับ
วันนี้เราได้เค้กแล้วค่ะทุกคน
ซุปเปอร์แมนอะไร
เรา
ไหน
นี่เลย
จะมาลองชิมกันเลย
ออไหน โอเค
อ๋อตามันเลยอ๋อตาซุปเปอร์แมนไง
อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองกินอันที่สอง
อ่า
ด้วย
หนูกัดนะลูก
ก็อร่อยนะ
Yeah. Oops.
ขอตัวไปกินเค้กก่อนนะคะ
เอา
บ๊ายบายค่ะ
หนูจะเอาอันไหน
ขอ กดกระดิ่งกด
อ่ะ
subscribe
อ่ะเอาหนูเอาสไปเดอร์แมนไปกินก่อน
ให้ด้วยนะคะบ๊ายบา ย
อ่ะน้องลิน